สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับแม่ไหมนะคะวันนี้แม่ไหมจะพามาบำรุงต้นพริกที่ปลูกในถุงในกระถางตอนนี้กำลังติดดอกออกผล เราจะมาบำรุงกันด้วยสูตรง่ายๆเลย ช่วงนี้ต้นพริกของแม่ไหมกำลังงามนะคะแล้วก็เขียวเลยนะคะ ไม่มีมดขึ้นเลยนะคะเนี่ย ปกติถ้าต้น ไหนที่เขามีเพลี้ยนะคะเขาก็จะมีมดขึ้น วันนี้เราก็จะมาบำรุงกันด้วยสูตรง่ายๆเร่งการเจริญเติบโตให้เขา เขาจะได้ต้นใหญ่ด้วยนะคะแล้วก็จะได้ออกดอกเยอะๆติดผลให้เรากินเยอะๆดอกก็ไม่หลุดร่วงนะคะต้นก็แข็งแรง เดี๋ยวเราจะตามไปดูสูตรง่ายๆกันเลยนะคะที่เราจะบำรุงในวันนี้ อุปกรณ์ในวันนี้นะคะแม่ไหมก็จะใช้น้ำเปล่าห้าลิตรแล้วก็นี่ค่ะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะทำติดไว้เลยนะคะใช้ดีมากๆเลยค่ะสามารถบำรุงต้นพืชเร่งการเจริญเติบโตได้นะคะพืชต้นเล็กแม่ไหมจะใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าเป็นพืชต้นใหญ่นะคะเช่นผลไม้มะม่วงฝรั่งแบบนี้นะคะก็จะใช้สองช้อนโต๊ะต่อน้ำห้าลิตรค่ะแต่วันนี้นะคะแม่ไหมใช้กับพืชต้นเล็กอยู่ในถุงในกระถางแบบนี้นะคะก็จะใช้จำนวนน้อยค่ะแล้วก็เราก็จะสามารถใช้รดไม้ดอกนะคะไม้ประดับที่เราปลูกไว้ได้ด้วยนะคะสูตรนี้แม่ไหมก็จะใช้สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะในการบำรุงต้นพืชของเรา ขอบคุณที่ติดตามชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีค่ะ